เป็นสำลีที่มีความพรีเมียมแล้วก็มีความผู้ดีมากๆ อันนี้อนุญาตให้โดนหน้าได้สำลีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ค่อนข้างเยอะ ใช้วันละหลายแผ่นมันก็สิ้นเปลืองเหมือนกัน วิธีการจับสำลีก็สำคัญเช่นกัน เอาเคล็ดลับมาบอกนะ ไม่รักไม่บอกนะฮะพรีเมียมแต่ว่าเลอค่าราคาน่ารักสุดๆ แฟนเพจเชื่อชัยหลายๆคนนะครับที่ติดตามชัยน่าจะรู้ว่าชัยเนี่ยเป็นคนแทบที่จะไม่ใช้สำลีเลย ไม่ได้เป็นคนเรื่องเยอะอะไรนะฮะแต่ว่าคือสำลีที่เคยเจอมามันบาดผิวแสบผิวนะครับบางทีเนี่ยมันจะแดงขึ้นนะและอย่างหนึ่งที่เกลียดมากเลย เนื้อสำลีทอมาไม่ดีแล้วขนสำลีเนี่ยกระจายตัวไปหมดลูบไปโดนแถวตาแป๊บเดียวคือมันจะมีขนสำลีที่เรามองไม่เห็นนะคุณแล้วมันจะไปเกาะอยู่ตามร่องขนตาชัยก็จะรู้สึกเคืองตาตลอดเวลาแต่ว่าหาใยสำลีนั้นไม่เจอแต่ทีนี้ชัยก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะยังชอบใช้สำลีอยู่ก็เลยไปเสาะหามานะครับว่าอุ๊ยจะมีไหมนะครับสำลีที่เป็นคุณภาพแบบพรีเมียมสัมผัสใบหน้าแล้วไม่ระคายเคืองนะครับไม่แสบไม่คันแล้วก็ไม่ทำร้ายผิวแต่ว่าเลอค่าราคาน่ารักสุดๆ สำลีของ Evergreen นะครับซึ่งเป็นรุ่นพรีเมียมชื่อว่า Evergreen 5 Layer สามารถแยกเป็น layer มาเป็น5 layer มีทั้งหมด 100 ชิ้น แพ็คละ 120 บาท สิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วก็รู้สึกว่า ควรค่าแก่การที่ยื่นมือไปหยิบมาจาก shelf ที่สุดเลยก็คือ Made in Korea ค่ะคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมชัยถึงบอกว่าสำลี Evergreen 5 Layer เนี่ยถึงเลอค่าราคาน่ารัก ถ้าคุณดูดีๆ ด้านหน้าของเขาเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีที่ทำให้เหมือนใยตะข่าย คุณจะเห็นว่าจะไม่ได้มีขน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 เนี่ยลูบไปเหมือนผ้าแคชเมียร์เลยนะฮะใยตะข่ายที่เขาดีไซน์ขึ้นมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเช็ดทำความสะอาดเมคอัพได้ด้วย เวลาคุณเช็ดเมคอัพคุณก็ไม่ต้องออกแรงเยอะก็จะดีมากๆสำลีแบบแผ่นส่วนใหญ่ที่ชัยเคยเจอมาเวลาเขาอัดขอบเขาจะใช้เทคโนโลยีอัดเม็ดพลาสติกลงไป เพื่อให้ขอบเนี่ยมันแน่นเม็ดพลาสติกที่อัดตามขอบสำลีบางทีมันบาดผิวคุณ ถ้าเราเช็ดไม่ระวังผิวก็เกิดริ้วรอยก่อนวัยโดยที่ไม่จำเป็น อันนี้คุณเขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Water Jet Technology ในการใช้แรงดันน้ำเนี่ยอัดใยสำลีให้เกิดเป็นแผ่นขึ้นมา ฉะนั้นเนื้อสำลีจึงมีความเหนียวแน่นและมีความยืดหยุ่น ยิ่งใช้สำลีมากก็จะยิ่งแสบผิวมากขึ้นทำร้ายผิวมากขึ้น และยิ่งถ้าไปเจอสำลีที่มีสารเรืองแสงอีก สารเรืองแสงเขาบอกว่าเป็นสารที่เอามาใช้ในวงการอุตสาหกรรมการทำสำลีเหมือนเป็นการฟอกสีเนื้อสำลีเนื้อ cotton เนี่ยนะครับให้มันมีความเป็นสีขาว ก็จะมีข้อเสียคือมันมีการตกค้างพอมาโดนผิวบางทีก็ทำให้แสบทำให้แพ้ของ Evergreen เนี่ยเขาไม่มีสารเรืองแสง ด้วยความที่เขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Water Jet Technology นะครับก็จะช่วยให้เนื้อสำลีมีความหนา นุ่ม แล้วก็โอบอุ้มผลิตภัณฑ์ไว้ได้มากขึ้นกว่าสำลีทั่วไป ก็จะช่วยลดปริมาณถึงครึ่งหนึ่ง ปกติใช้สำลีทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 5-6 แผ่นต่อการเช็ดทำความสะอาดเมคอัพทั่วใบหน้า แต่พอมาใช้ Evergreen 5 Layer เนี่ยนะครับก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 2 แผ่น ก็ลดลงไปเยอะมาก ใช้สำลีน้อยไม่เปลืองเงิน เป็นการลดการเสียดสีผิวสะดวก แล้วก็ถนอมผิวด้วยในขณะที่คุณเช็ดทำความสะอาดเมคอัพ คือสำลีที่มีคุณภาพดีๆ ที่เขาทอมาเป็นพรีเมียมมากๆเลย บางครั้งเนี่ยสำลีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ค่อนข้างเยอะ ใช้วันละหลายแผ่น มันก็มีความสิ้นเปลืองเหมือนกัน เราสามารถ customize ปริมาณในการใช้ของสำลีได้ตามเนื้องานที่เราต้องการจะใช้ อย่างเช่น เวลาที่คุณจะใช้สำลีกับน้ำตบ บางทีเราก็ไม่ต้องการสำลีหนาขนาดนั้น แต่ว่าเราต้องการสำลีที่สามารถโอบอุ้มเนื้อผลิตภัณฑ์ไว้ได้ คุณก็จะสามารถแยกมาแค่ layer เดียวก็ได้ เวลาที่คุณเดินทางคุณพกสำลีแพ็คนี้ไป คุณอาจจะอยากมาสก์หน้าขึ้นมาฉุกเฉิน คุณใช้แผ่นสำลีนี้มาทำเป็น sheet mask ได้นะคุณ คือเขาดีไซน์มาเป็นแบบ 5 layer ใช่ไหมฮะ เทน้ำตบก็ได้ Essence Lotion ลงไปสำลีให้ทั่วให้ชุ่มเลย คุณก็แยกแผ่นสำลีออกนะครับ เป็นแผ่นๆ คุณก็นำแผ่นสำลีที่มีน้ำตบนี่แหละนะฮะ วางไว้บนที่หน้านะครับ work มากๆเลย เพราะว่าพอคุณเท Essence Lotion หรือน้ำตบลงไป เขาอุ้มผลิตภัณฑ์ไว้ได้ดีมาก แล้วก็นาน แล้วก็อุ้มไว้ได้เยอะ ก็จะทำให้ Essence Lotion ของคุณเนี่ยนะฮะ มีความเข้มข้นเหมือนกับ sheet mask เลย อันนี้ก็จะช่วยชีวิตคุณได้ในยามฉุกเฉินนะฮะ เชื่อชัย ถ้าคุณใช้เมคอัพที่มีความ long lasting ชัยแนะนำว่าให้เท Eye Makeup Remover ลงบนที่สำลี วางสำลีไว้บนเปลือกตาแบบนี้ เพื่อให้ Makeup Remover เนี่ยดูดจับเอาเมคอัพรอบดวงตาของคุณออกมาก่อนนะครับ เวลาเช็ดผิวรอบดวงตาค่อยๆ ลูบลงเบาๆแบบนี้ ถ้ายังออกไม่หมดคุณก็พับมุม คุณก็ดึงหางตาให้ตึง เพราะถ้าคุณดึงหางตาไม่ตึง ก็จะย่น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 นะครับ ก็ทำให้ริ้วรอยมาก่อนวัย วิธีการจับสำลีก็สำคัญเช่นกัน ถ้าเป็นชัยเทผลิตภัณฑ์ลงไปให้ทั่วสำลี เสร็จแล้วใช้นิ้วกลางเนี่ยสอดเข้าไปด้านล่าง แล้วจับแบบนี้ คุณนวดคลึง Makeup Remover แล้วก็ลูบ สวนขึ้นอย่างนี้ คุณไม่ต้องออกแรงเยอะ คุณก็จะสามารถ control น้ำหนักมือของคุณได้ ไม่ทำร้ายผิวขณะที่เช็ดเมคอัพเชื่อชัย ผู้ดีผู้ดีและมีความพรีเมียมสุดๆ ของ Evergreen 5 Layer เนี่ยนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Tops Gourmet Market Foodland Suruha ถ้าเป็นออนไลน์ก็คือที่ Lazada ชัยก็ไปดีลมาให้แล้วนะครับสำหรับแฟนเพจเชื่อชัยทุกคนนะครับ เพียงคุณดูเทปนี้จบแล้ว แล้วก็มาคอมเมนต์ใน Facebook เท่านั้นนะครับ ไม่นับใน YouTube นะฮะต้อง Facebook เท่านั้นนะครับ เพียงคุณมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยปัญหาที่คุณเคยเจอจากการใช้สำลีที่ผ่านมาทั่ว ๆ ไปมีอะไรบ้าง อะไรที่ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจมาคอมเมนต์ข้างล่างนี้ 30 คนที่คอมเมนต์ได้โดนใจชัยนะครับ ก็จะได้รับไปเลยทันทีนะครับสำลี Evergreen 5 Layer คนละ 1 แพ็คสำหรับรายชื่อของผู้โชคดีทั้ง 30 ท่าน เราจะประกาศชื่อของคุณในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ที่ใต้วิดีโอของเทปนี้นั่นเอง ใครที่เห็นชื่อตัวเองแล้ว กรุณาเข้าไปแสดงตัวด้วยการ inbox ไปที่เพจของ Evergreen ขอให้ทุกคนโชคดีเชื่อชัย